เคสเนี้ยเขาเข้ามาปรึกษาเราด้วยว่ารู้สึกว่าไปฉีดโบมาหลายที่แล้วไปฉีด fat มาก็หลายที่แล้วรู้สึกว่าหน้ามันเล็กลงแต่หน้ามันไม่เรียวอย่างที่อยากได้สักทีเขาเลยอยากได้หน้าที่มันดูดูเรียวเข้ารูปขึ้นถ้าสมมติดูรูปก่อนทำนะจะเห็นว่ารูปหน้าของเคสเนี้ยปัญหาไม่ใช่เรื่องหน้ามันใหญ่นะแต่ปัญหาคือเส้นที่เราลากจากตรงแถวๆขมับลงมา curve ที่มันลากลงมาจนถึงคางมันไม่ได้สัดส่วนหรือมันไม่ได้ความโค้งอย่างที่มันควรจะเป็นการที่เส้นมันไม่ได้รูปเนี่ยมันเป็นเพราะว่าขมับมันตอบโหนกแก้มมันก็ดูเด่นแก้มมันก็ตอบแล้วตรงกระเปาะแก้มตรงนี้มันก็ดูชัด มันทำให้หน้าโดยรวมเนี่ยมันไม่ได้รูปเราก็เลยแนะนำอยู่สองอย่างอย่างแรกก็คือแก้ครึ่งบนโดยการเติมฟิลเลอร์ขมับครับเมื่อเติมฟิลเลอร์ขมับเนี่ยไอ้เส้นที่เราลากจากตรงแถวๆตรงขมับลงมาแถวๆโหนกแก้มเนี่ยมันจะได้ความโค้งที่มันดูละมุนขึ้นโหนกแก้มก็จะดูเด่นน้อยลงแล้วก็ความเป็นสันตรงแถวๆขมับตรงเนี้ยก็จะดูลดลงอย่างที่สองคือการที่มันมีกระเปาะแก้มกับแก้มตอบครับเคสแบบนี้ถ้าสมมติว่าไปฉีดโบท็อกกรามหรือว่าแม้กระทั่งไปสลายไขมันนะแบบที่เขาทำมาหลายๆครั้งเนี่ยสิ่งที่เขาจะรู้สึกคือหน้าเขาจะเล็กลงแต่ว่าหน้าเขาก็จะไม่ได้รูปอยู่ดี ดังนั้นเราเลยแนะนำเป็นการยกกระชับในกลุ่มร้อยไหม เมื่อเขาร้อยไหมเนี่ยเวลาร้อยไหมนะครับมันจะช่วยยกกระเปาะแก้มที่เขามีเนี่ยยกไปปิดตรงแก้มตอบที่เขามีทำให้เส้นที่เราลากจากตรงคางขึ้นไปตรงโหนกแก้มหรือจากโหนกแก้มลงมาคางเนี่ยทำให้เส้นตรงเนี้ยมันดู smooth ขึ้นมันดูได้สัดส่วนได้ความโค้งที่รับกับรูปหน้ามากขึ้นแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าหลังทำเนี่ยรูปหน้าเขาจะดูได้รูปมากขึ้นแล้วหน้าตรงเนี้ยก็จะดูมีความละมุนมีความโค้งรับมาตั้งแต่ตรงหน้าผากลงมาจนถึงคางเลยก็จะสวยทันทีหลังทำครับ